แบบตาวอแบบมีใครเปิ้ลเป็นแบบโคตรเดียวเลยอะโคตรเดียวไปไกลเลยอะนั่นอะ
นี่ก็ เป็นจุด หอชมสัตว์หนองผักชี มันจะมีฝนตกมาก่อนหน้านี้นะครับดินแฉะไปหมด
ไปร้านกาแฟ
ไปเร็วอะไรฮะ
เราจะไปร้าน
นี่ตอนนี้เรากำลังแข่งกันครับ ระหว่างคุณทอ กับคุณพ่อ เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้ว เขาบอกเขาเหนื่อยแล้ว ทอ พ่อไล่แล้วนะ ไล่ตามแล้ว โอ้ ดอกอะไรสวยเชียว เห็นไหม ทอดูสิดอกอะไรเนี่ยสวยเชียว นี่ เป็นไงคุณทอเจออะไรที่สามารถเอาแกกินได้ไหม กินได้ไหม ลมเย็นสบายมากเลยนะหนองผักชีนี่ เดินแล้วเพลินดิ โอ้ทำไมช่างเย็นอย่างนี้ ไป นี่ถึงจุดหมายแล้วครับ หอส่องสัตว์หนองผักชี บรรยากาศอากาศเย็นกำลังดี ลมพัดโชยๆหลังฝนตก เด็กคนนี้มันเป็นเด็กคนป่า มีความคล่องแคล่วว่องไว ในการปีนเหล็ก เฮ้ย <laughs> มันเป็นเด็กคนป่าคนนี้ ไอ้จอยจอย
โกงเงินภาษี โกงลุงตู่โกงพี่ป้อมโกงผีบ้า
โกงงบนม
กลางบางซื่อนะ
ได้สิ เฮ้ย ดูคนมันยอง
กลางบางซื่อนี่ไม่ใช่กลางบางซ่อง
เฮ้ย อะไร